สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการเพาะเมล็ดนะครับวันก่อนที่สอนเพาะไว้สามสายพันธุ์นะครับ ได้แก่นะครับเลมอนลามนะครับ ก็เห็น เริ่ม เริ่มจะงอกนะ เขียวๆแล้วนะครับ ต่อมา Black Coral นะครับ งอกมาแล้วเหมือนกันนะครับ บอนนาไทยนะครับ งอกยากนิดนะครับ ต้องรอนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ ก็ วันที่สาม ก็ผ่านมาประมาณ สิบ สิบสองวันนะครับ วันนี้วันที่สิบ สิบหก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การเพาะเมล็ดอาจจะไม่ตรงตามต้นพ่อแม่นะครับ แต่ เพื่ออยากได้ไม้แรๆนะครับ ตัวใหม่ๆนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ทำเพื่อสนุกสนานนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่จะมาอัปเดตให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ